ต้นมันซ้ำกันอยู่ครับ ช่วงศอกหนึ่งช่วงคืบหนึ่งเนี่ยต้นมุกต้นเปซ้ำกันแม่เสียดายแม่ก็เลยว่าถอน เพราะถ้าถอนออกมันโยกได้บ่เนี่ยหากปล่อยมันเกิดมันกับพันกัน มันก็ดีชะงักเพราะฉะนั้นถอนตอนมันเนี่ยสิบสองมือหลังจากลงดินบ่เกินยี่สิบถอนถิ่มเลยมันจะไปไปลูบๆค้ำๆมันอยู่ ปล่อยไว้ต้นซ้ำกอตะไคร่นี่ตอนแรกมันใหญ่ซ้ำกันอยู่เพราะมันเคียงแอวเลยจังไดก็ต่างกันเป็นศอกครับถอดดอกก็ละรุ่นบัดนี้จมให้ผมอีกเด้จักเอากระโพดยังมาถอดดอกก็พร้อมกันดอกน่ะจมให้ผมอีกนะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะตัวแม่ให้ถอนให้มันเหลือหลุมละต้น ตัวพ่อ ลงสองลงสามบ่เป็นหยังเพราะปลูกเอาเกสรมันโอเคป่ะครับได้ขายต้นพร้อมอ่าเอาต่อไปครับ อันนี้สีเมืองใหม่ปีแรกเห็นป่ะครับนี่ซ้ำกอตะไคร่เลยเด้นี่ สีเมืองใหม่ปีแรกที่ปลูกในไหนาครับนะครับอันนี้ตำบลวารินนะครับ ปลูกเที่ยแรกนี่เพิ่นใหญ่มันมาเกิดเพิ่นลงสองลงสามบ่นี่บ่ถอนเลยบ่นี่ บอกให้ถอนก็บ่ถอนตอนผมไปเบิ้งแปลงนี่ถอนอยู่เพราะผมหันหลังออกมาแล้วก็หันหลังหนีคือกัน ไปเบิ้งมือถอดดอกอะอยู่คือเก่าครับบ่นี่เพราะมันใหญ่ตอนอายุได้ถอดดอกเนี่ย อ่าสีเมืองใหม่เขาจะปลูกข้าวโพดหวานเนาะเขาบ่เคยปลูกข้าวโพดแข็งอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นข้าวโพดหวานถ้าเป็นข้าวโพดแข็งที่เอาไม่ปลูกเนี่ยพ่อกับแม่แข็งอ่ะอายุถอดดอกหลังจากลงดินประมาณห้าสิบห้าวันไม่เกินหกสิบวันโอเคป่ะครับก่อนมันมันผมก็จะมาบอกแม่แต่งต้นแล้วผมก็มาซอยเบิ้งแม่มันกลมมันมันเด้อถอดเด้อ ถอดดอกมีเวลาให้ถอดเจ็ดวันที่จริงเนี่ยหาไรสิบไรมือสองมือก็แล้ว ถ้าผู้ใดปลูกไรสองไรนี่ก่อนกินข้าวง่ายแม่เห็นกับเขาว่าในสุกอยู่ครับแล้วแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดยากมันคิดยากเพราะเราไม่เคยถอดเฉยๆโอเคป่ะครับใส่ถุงมือยางถอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาไปให้ง่วยค่อยกินแห้ง แซ่บ ผมเคยกินอยู่เด้ นอนก็สิออกน้ำมันบ่ล่ะหวานครับพี่น้องนี่แตงต้นอันนี้ถือว่าใหญ่แล้วเด้นี่ บอกพ่อเสียผมก็เลยผมไปแปลง ผมเห็นมันเกิดหลุมละสามละสองผมก็ถอดออกให้แล้วผมก็โทรบอกเจ้าของแปลงแม่มาถอดเด้อมาดึงออกเด้อมันหลายโพดนะครับให้เหลือหลุมละต้นเฉพาะตัวแม่มันน่ะนะครับนี่ถอนออกสิครับ อันนี้แปลงผู้ใหญ่บ้านปลูกเทียแรกอันนี้แปลงผมเอง ดึงไถใส่ปุ๋ยใส่หยังกับแนะผมลูกหลานก็จะกลับไปแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้ปลูกคือกันกับข้าวโพดสัตว์นั่นแหละครับแตกต่างแค่ตัวนี้ได้ถอดดอกตัวแม่ แต่ทุกอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยตั้งแต่เม็ดเขาได้ซื้อหักความชื้นนู่นนี่นั่นผมมีคนดูแลแปลงราคาซ้ำซื้อเลขเข้าใจเข้ามาซื้อซื้อเลขคือผมบอกอ่านะครับแต่ตัวนี้เขาประกันราคาให้แล้วนี่ตอนน้อยเพื่อนมันเบิ่งเพียงห่างเนี่ย พอใหญ่ขึ้นนี่นะครับแล้วตัวนี้เอาไปย้อนเลื่อนไป ตัวนี้จะเอาไปเทียบกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันเป็นลูกผสมที่แข็งแรงแล้วนะครับมันเลยไงเร็วเดือนเดียวเพียงแอร์เลยครับแต่ตัวนี้สามสิบห้าวันแรกเนี่ย เพียงหัวเข่าสัตว์เลยครับ หลังจากเกินสามสิบห้ามือละไงเอาไงเอาตางตามือต่อมือเลยครับอ่าเนี่ยตอนแรกก็เพียงห่างนะครับวันนี้อันนี้อันนี้ตัวพอไม่ได้นี่ตัวพออยู่กลางเลยบอกปลูกเพื่อผสมอย่างเดียวนะครับ อ่า เกินไปครับผม แต่ว่าแง่แง่ขึ้นเริ่มยะเริ่มใบจอดกันแล้วได้ป่ะเนี่ย เริ่มใบจอดกันแล้วนะครับหญ้าก็มีประมาณนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง คันแปลนหลายก็ดินแห้งเร็วบ่มีหยังคุ้มดินนะครับแต่ว่าบ่แม่นว่าหญ้างามกว่าข้าวโพดเด้ แบบสั้นนี่บ่ได้เด้ครับหรือว่าปลูกแล้วไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็บ่เอาบ่ต้องปลูกครับ อ่า อันนี้อยู่บ้านเพื่อเห็นไหมครับอันนี้อายุสี่สิบวัน สี่สิบมือแปลนไม้ลายนะครับเตะตะกร้อได้หมดแล้วนี่ บ่ต้องเอาปานนี้ก็ได้หรอกครับอ่าเอาแค่มันคุ้มดินเอาเนี่ยอันนี้ข้าวเหนียวของผมเองนะครับมีเหมือนเลยครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดี๋ยวฝีมือดีแล้วเราจะเอามาให้มีทั้งพ่อแม่ข้าวเหนียวพ่อแม่หวานพ่อแม่แข็งมีเหมือนแหละมีหอดปูหอดยางผมเดียวหน่อยขอฝีมือดีๆก่อนนะครับเอาเฮ็ดอันนี้มันได้ก่อนนะครับ ในขั้นตอนการถอดดอกที่มาบอกเหมือนเด้สิบสองมือมาเบิ่งปุ๊บแม่ตัวพ่อพ่อตัว ตัวแม่เด้อ ไล่ถอนออกเด้อมาบอก ฮอดอายุที่ถอดดอกนี่แปลงสิเข้าเจ้าเคยปลูกแต่ข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานโรงงานหวานแข็งบ่เคยปลูกถอดยอดถอดมือเพราะดอกมันกลมมันม้านเนี่ยครับผมก็มาบอกผ้าถอด จับมือถอดแต่บ่แม่นให้ผมถอดให้เหมือนแปลงเด้ เพราะผมก็ไปแปลงอื่นอีกกันผมถอดให้เวลาขายผมขอแบ่งเด้ครับโอเคบ่ อ่าเพราะเพราะผมมามาค่าถอดแม่ถอดเด้อสิบไร่นี่ยังยังบืนกับสามมือบ่เกินนั่นหรอกครับ อ่าแต่เขามีเวลาให้ถอดตั้งเจ็ดวันนะครับอย่าให้ดอกตัวแม่มันแตกมาผสมไหมต้นมันเองอ่ะ โอเคป่ะครับ นี่อย่างนี้ ตัวพอวะเนี่ยอันนี้เกสรเนาะ ดอกมันนี่ปล่อยไว้ตัวพอเนี่ยเพื่อเอาเกสรละอองเกสรปลิวมาผสมไหมตัวแม่เวลามันผสมไม่ต้องไปยากกับมันเด้อไม่ต้องคิดยากมันบ่นอนครับมันผสมของมันเองตามลมตามเพิงนะครับมันบ่นอนคือคนเด้ พอดอกเกสรเริ่มแห้งหมดปลิวลงมาจากเทิงไหมเริ่มเปลี่ยนสีผมก็จะบอกมาบอกตัดเด้อพ่อเด้อสิขายก็ขายเอาไปหัวเอาไปหัวเด้อแต่ยังไงก็ต้องตัดเพราะ ฝักตัวพอเขาไม่ได้ซื้อ ห้ามคนไปเด็ดขาดเพราะว่าฝักการขึ้นเม็ดขึ้นสีกับ ฝักตัวแม่บ่คือกัน นะครับตัดขายได้ขายต้นอีกนะครับนี่มันกลมปึ๊บพอต้องถอดดอกถอดดอกเสร็จแล้วพวกเราของพี่ปลูกหาไรถอดเสร็จแล้วคิดว่าเบื้องหลอกแล้วล่ะโทรบอกผมนาย มาเบื้องดอกให้แน่ผมก็จะไปภาษาข้าวโพดไปปิดแปลงไปเก็บดอกหลงหูหลงตาต้นเล็กต้นน้อยเก็บให้นะครับอ่าผมก็จะไปเก็บตกให้นะครับไปดูแลทุกขั้นตอนโอเคป่ะครับผสมติด ไหมยุบแล้วเกสรปลิวหมดแล้วตัดต้นพอผมก็จะไปเบิ้งอีกพ่อตัดยังตัดหมดยังสิเข้าไปเบิ้งอีกครับไปจนเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องกันจนมูเจ้าได้ซื้อเอ้ยต้มไก่สู้ผมกินกูล่ะ อ่าผมไปซื้อน้ำก็ไปหาได้บัตรเนี่ยถ้าสนิทแล้วนะครับเอานี่ครับมันมันนี่สิครับเนี่ยกลมนี่สิให้มันแตกแล้วให้มันมันคือเข่ามันนี่ไหมครับดึงออก เป็นอ่อนๆเขาเอิ้นว่าถอดยอดมัน บางคนไม่เคยปลูกก็คิดว่าอุ้ยถอดดอกมันออกมันทำไมจะเป็นฟัก แม่นบ่ครับแห้งเป็นดีเขาเอิ้นว่าแต่งสาวเหมือนแต่งสาวเขาแต่งสาวบอกพริกแต่งเด็ดยอดพวกนี้เห็นไหมครับอ่า ครับอ่าเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรเหรอเอาเลื่อนเลื่อนไปครับ จดไปเลยคำถามครับ อ่านี่ครับการถอดดอก ใส่ถุงมือใส่หมวก ถอดนะครับ ดึงปึ๊ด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 เลยถอดทิมนะครับผู้ใดอยาก เอาไปให้ง่วยควายเจ้าของกันหอบเอา ตอนแรกมันยุผมตอนแรกตอนแรกอ่ะนะครับเอาไปเอามานี่เห็นว่าดอกมันอ่อนให้ง่วยให้ง่วยควายได้ครับ อ่าแต่ว่าเมื่อยมาแล้วก็